โอ้ยโอ้ ว้าวสุดยอดไปเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ เอ็น เจ สุดยอดอะไรของเธอ
ก็ดูสิมีแต่ขนมปังน่ากินน่ากินเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิเธอดูนี่ก่อน เอ็น เจ
ดูอะไรเออ
ร้านขนมปังอันเนี้ยเป็นร้านขนมปังที่จับคนมาทำเป็นขนมปังนะดูสิ
โอ้จริงด้วยแฮะเฮ้ยสวยละสิแบบนี้พวกเราจะกลายเป็นขนมปังไหมล่ะเนี่ย
เฮ้ยถ้าเราไม่หาทางออกจากที่นี่เลยก็เราจะกลายเป็นขนมปังนะสิ
เอ้ยไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากเป็นขนมปังอ่ะฉันอยากกินขนมปังอ่ะ
โอ้ช่วยกันด้วยฉันไม่อยากเป็นโดนัทนะ
เอ้ยต่อให้ไม่อยากเป็นก็ไม่ทันแล้วมั้งเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรนะโดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
ถ้ามีใจแล้วมานักกันมา
เจอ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 
อะไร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 ของไหนเนี่ยจิกกี้
เฮ้ยใช่เวลาที่ไหนเล่านู่น
เอ้ย
คนอบขนมปังยังยืนอยู่นั่นอยู่เลยอ่ะดูเขามองเราสิ เอ็น เจ
เออก็นั่นนะสิหน้าตาเหมือนแบบว่าอยากจะกินหัวพวกเรายังไงอย่างนั้นนะเหมือนเขากำลังพูดว่า
ฉันจะจับพวกแกไปทำขนมปังแล้วเอาไปขายให้หมดเลย
<laughs>
เฮ้ยแย่แล้วสิถ้าอย่างนั้นรีบหนีออกจากที่นี่กันดีกว่า เอ็น เจ
เฮ้ยฉันเห็นคนวิ่งไปทางนั้นอยู่แวบๆอ่ะชิกกี้
เฮ้ยทางนั้นเหรอ
ลองเข้าไปดูกันไหมล่ะโอ้
เฮ้ยแต่ก่อนที่จะไปน้องๆทุกคนครับช่วยกันกดไลค์ก่อนเลย
ใช่แล้วที่สำคัญต้องช่วยกันกดไลค์ก่อนนะ
ใช่แล้วเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเอาแหละ
เฮ้ย
ถ้ากดไลค์กันแล้วเราก็ไปดูกันเลย let's go
ป้าบ โอ้
เอ๊ะ
นี่มันห้ามโดนสินะ
เฮ้ยน่าจะเป็นขนมปังกับดักนะ
เข้าใจแล้ว
เอาแหละกระโดดกันไปเลย
ฮึบ
เอ็น เจเฮ้ยชึบ
อุ้ยเฮ้ย
อุ้ยเกือบโดนแล้ว
อ้าฮ่า
เอา เฮ้ยไหนบอกห้ามโดนไง เอ็น เจ ทำไมเหลือแต่หัวแล้ว
เอ้ยเออก็ฉันเห็นในตาฉันว่ามันไม่โดนนะ
เฮ้ยระวังหน่อยสิเหมือนว่าขนมปังพวกเนี้ยจะเป็นขนมปังยาพิษน่ะถ้าโดนแล้วก็ทีเดียวตายเลยนะ
เอ้ยเข้าใจแล้วเอ้ยขนมปังก็เป็นยาพิษได้เหมือนกัน
เฮ้อเฮ้อ เฮ้ย เอ็น เจ ฉันบอกให้กระโดดดีๆยังไงเล่า
เออเฮ้ยเฮ้ยโหยมาแล้ววู้วู้อาฮ่า
เฮ้ยวันนี้จะผ่านไหมเนี่ย เอ็น เจ
เอาล่ะรอบนี้ฉันจะตั้งใจจริงๆแล้วนะ
ใจเย็นๆค่อยๆกระโดดสิขนมปังมันยาวก็จริงแต่มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ
เฮ้ยเข้าใจแล้วนะคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้อะฮึบ ฮึบ ฮึบ เพราะว่าคนเราฮึบอ่ะเฮ้ยจะว่าเฮ้ยฮึบเออฮึบมาโถเอ้
เออแจ๋วเลยแจ๋วเลย
ย เอาละด่านต่อไป
ไปกันต่อเลยดีกว่าชึบ
โอ้นี่คืออะไรอ่ะ
เหมือนจะต้องเหยียบตรงนี้นะ
อ๋อ
โอ้เป็น checkpoint แหละถ้าเราตายเราจะมาเกิดตรงนี้แหละ เอ็น เจ
เข้าใจแล้วไม่ตายหรอกนะ
โอ้เดี๋ยวนะโอ้ยพวกนายต้องกระโดดเหยียบบนโดนัทห้ามร่วงลงไปบนครีมข้างล่างนะพวกมันเป็นลาวานะ
โอ้มันเป็นลาวาของหวานนี่เองชิกกี้พอดูดีๆแล้วเนี่ยมันอาจจะร้อนเดือดปุดๆเลยก็ได้นะ
โอ้ยน้ำตาลเวลาร้อนน่ะมันทำให้ผิวไหม้ด้วยนะจะรู้ไหม
โอ้อย่างนี้นี่เองเอาล่ะแบบแล้วมาประเดิมกันเลยดีกว่า
งั้นฉันไปก่อนละกันเฮ้ยชึบเฮ้ยเฮ้ยโดนัทพวกนี้มันเล็กกว่าที่คิดนะเนี่ย เอ็น เจ ระวังด้วยเฮ้ยชึบ
เข้าใจแล้ว
ตามมาเร็วตามมาเร็วทำไรของเธอนะ
ฮึบ
เอ็น เจ
อ๋อฉันกินขนมนะสิฮึบ
อ๋องั้นฉันขอแวะกินบ้างละกัน
ฮึบ ฮึบไปจุบะเฮ้ยเจ้าน่ะ
ไหลไม่ใช่เวลากินซะหน่อยไปเร็วไปเร็ว้เฮ้ยชึบ
วู้ฮู ยูฮูวู้ฮู้
เฮ้ยชึบ
ไม่เห็นจะยากเลย
ฮึบโอ้ง่ายกว่าที่คิดแฮะเฮ้อ
โอ้โอ้ยชิกกี้ไงงั้นน่ะไหนบอกไม่ยากไงอ่ะ
โอ้โถเอ้ยฉันพลาดขาไปจุ่มลาวาครีมโดนัทนะสิ
โอ้ยระวังหน่อยสินายอยากมีขาเป็นขนมปังหรือไง
เฮ้อ เฮ้ยไม่น่าบอกว่าง่ายเลยแฮะเฮ้ยต้องตั้งใจกระโดดซะแล้วชึบชึบรอแป๊บหนึ่งนะเอ็นเจเฮ้ยชึบเฮ้ยเฮ้ยชึบปั๊บปั๊บชึบโอเคเรียบร้อย
โอ้ย ก็เจ๋งเหมือนกันนี่นา
ไปกันต่อ
แต่ไม่รู้ว่าจะต้องกดเจ้านี่หรือเปล่าหรือไปทางไหนอ่ะ
เอ็นเจเหมือนว่าจะเป็นทางนี้นะฮึบอ๋อนี่ไง checkpoint
โอ้ อ๋อนี่ยังไงอ
ฮึบูเรียบร้อยเอาแหละคุณลุงโดนัทไปต่อยังไงอะ
้
โอ้แย่แล้วสิเหมือนมันจะไม่มีทางไปต่อแล้วนะดูเหมือนว่าถ้าจะไปต่อพวกเธอจะต้องกระโดดเหยียบขนมปังพวกนี้ไปเหรอ
เข้าใจแล้ว
เอ๋ยก็ไม่ต่างจากโดนัทเมื่อกี้นี้เลยนี่นะเอาเป็นว่ากระโดดไปเลยดีกว่าเอ็นเจเฮ้ยชึบโว้ขนมปังพวกนี้ยังกระโดดง่ายกว่าโดนัทเมื่อกี้นี้เลยอะ
อึ๊บอย่างนั้นเลยโอ้ยแต่ว่าขนมปังมันนิ่มแล้วมันก็เยอะด้วยอ่ะ
ตามมาเร็วเอ็นเจ เฮ้ยชึบเฮ้ยฉันกระโดดเข้าไปในที่ปิ้งขนมปังแล้ว
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนว่าพวกเราจะมาอยู่ในที่ปิ้งขนมปังแล้วเอ็นเจ
โอ้ยเฮ้ยแล้วไปยังไงต่อแล้วเนี่ย
โอ้ยแย่ละสิตอนนี้เราตกลงมาในเครื่องปิ้งขนมปังแล้วเราต้องรีบออกไปก่อนที่เครื่องขนมปังจะทำงานเนาะ
ฮะจะบ้าหรือไงเนี่ย
ถ้าเราไปรีบออกไปแล้วก็เราจะกลายเป็นขนมปังปิ้งกันหมด
เฮ้ยเฮ้ยขนมปังปิ้งเหรอเฮ้ยไม่นะฉันไม่อยากเป็นขนมปังปิ้งแบบนี้ซะหน่อยอะ
เฮ้ยฉันก็ไม่อยากเป็นเหมือนกันน่ะเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงรีบปีนขึ้นไปเร็วเอ็นเจเฮ้ยจุบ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 
เออ จะบ้าเออเออเออ
เฮ้ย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 ก่อนเครื่องปิ้งขนมปัง
เออเฮ้ยเฮ้ยจิกกี้นายรอฉันก่อนเฮ้ยจิกกี้รอฉันด้วยเฮ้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 ย
เร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าก่อนเครื่องปิ้งขนมปังจะทำงานเอ็นเจเฮ้ยอ่ะ
มันอีกนานไหมอ่ะเครื่องบินจะทำงานอ่ะ
โอ้ยดูเหมือนว่าทางไปต่อทางเดียวที่จะไปได้นี่คือกระโดดลงไปนะ
กระโดดลงไปอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ยปลอดภัยไหม
ฉันกระโดดลงมาแล้วปลอดภัยจิกกี้
โอเคฉันตามมาแล้วเฮ้ยชึบ checkpoint
เจ๋งแจ๋ว
ไปกันต่อเฮ้ย
ก็แค่ขนมปังบูดๆเธอเอ้ยไม่จะยากเลย
เฮ้ยชึบ เอออันนี้เหมือนจะเป็นขนมปังปิ้งนะแข็งปกเลยเฮ้ยชึบ
ว้ายชิกกี้
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เออนั่นนั่นมัน
โอ้โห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  สวัสดีเจ้าพวกขนมปังปิ้งน้อยจะหนีไปไหนจ๊ะ
สวยแล้วสิชิกกี้แบบนี้พวกเราสวยแน่
รีบไปกันแล้วเอ็นเจไปแล้วไปแล้วเฮ้ยชึบ
ว้ายอ้ายอะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนตรงนี้จะเป็นอะไรอ่ะที่ที่ตัดขนมปังเอ็นเจระวังนะ
เฮ้ยเฮ้ย เออ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าฉันจะพยายามไม่กระโดดไปโดนก็แล้วอ้าว
เฮ้ยชึบเฮ้ยเฮ้ยบอกว่าอย่าไปกระโดดไปโดนไงเอ็นเจตามเร็วเฮ้ยชึบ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 
ขาอ่อน เออเออรอฉันก่อนจิจิกีเอ้ย
โอ้ระวังนะข้างหน้ามีขนมปังที่มันขึ้นราอยู่ด้วยพวกนั้นนะมันเป็น toxic มันจะทำให้พวกนายตายได้นะ
หมายความว่ายังไงอ่ะ
เอ๊ะขนมปังขึ้นลา
ขนมปังขึ้นลาหมายความว่าห้ามโดนเหรอ
ห้ามเหยียบ
เออฉันฉันฉันทำให้ดูแล้ว
เฮ้ยโอ้โอ้มันร้ายแรงเป็นพิษขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเอ็นเจ
เอ้ยใช่แล้วเพราะฉะนั้นต้องระวังนะ
เฮ้ยเอาเป็นว่าค่อยๆเดินไปแล้วกันนะ
โอ้ยเจ๊ผู้ชายจะ
เฮ้ยชึบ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  checkpoint เฮ้ยชึบอ่า
ขวาจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปะเถ ย
อะไรอีกอะข้างหน้าเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยหน้าตาน่าแปลกประหลาดชะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ยเหมือนเหมือนมันจะเป็นขนมปังดุร้ายอ่าไม่มีทางเลือกยังไงเราก็ต้องกระโดดไปอะ
เฮ้ยฉันว่าจะต้องกระโดดเหมือนเดิมห้ามโดนเจ้าขาวนี้หรือเปล่านะ
เฮ้ย น่าจะใช่นะห้ามโดนเด็ดขาดเลยนะเฮ้ยชึบเฮ้ยไม่มีทางเลือกแล้วคงต้องเข้าไปข้างในแล้วแหละเอ็นเจ
เอ้ ย แล้วไงต่อ เอางั้นเหรอ
เอ้ยเออเอาไงดีอะ
งั้นนายเข้าไปก่อนดีไหมล่ะ
โถเอ้ยมันอาจจะไม่ชอบกินไก่ก็ได้นะเอาละมาเลยย่า
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแหละที่นี่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
ตอนนี้พวกเราอยู่ในปากของเจ้าขนมปังเมื่อกี้นี้แล้วข้างในนี้มีที่ให้กระโดดอยู่ผ่านไปให้ได้แล้วออกไปให้ได้นะเด็กๆ
โอ้ยเหมือนเราจะต้องกระโดดผ่านเจ้าแท่งข้าวนี้ไปนะ
อ๋อขนมปังน่ะมีส่วนผสมของข้าวสาลีอยู่ยังไงล่ะ
ใช่แล้วอุ้ย
เอาแหละถ้าเรากระโดดเหยียบข้าวพวกนี้ไปเราก็สามารถผ่านได้
เหมือนข้างล่างจะเป็นแป้งด้วยนะถ้าล่วงลงไปแล้วก็เราจะจมแป้งตายหายใจไม่ออกยังไงล่ะ
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นกระโดดดีๆแล้วกันล่ะเอ็นเจ
เอออย่าพูดอย่างนั้นสิฉันอุตส่าห์ตั้งใจอยู่ดีๆเนี่ย
เฮ้ยชึบ ฮึบ ชึบผ่านแล้วอ๋อไม่ยากนี่นะ
จุบฮึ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 บเฮ้ยมาแล้วชิกกี้เร็ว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 
โอเครีบขึ้นมาข้างบนเร็ว
เอาละ
ฮึบ ว้าว
โอ้ยจะต้องข้ามเจ้านี่ไปเพื่อไปอยู่ตรงนู้นน่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเอาแหละรีบข้ามกันเลยอ้า
<laughs>
เฮ้ยเอ็นเจดูเหมือนว่ามันจะมีสามอันก็จริงแต่มีแค่อันเดียวเท่านั้นที่ถูกต้องนะนะ
เฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ยคงต้องสุ่มเอาแล้วล่ะ
โอ้ยอย่างเงี้ยมันมันไม่สุ่มเกินไปหน่อยเหรอ
เออฉันลืมบอกเมื่อกี้นี้ฉันกระโดดอันซ้ายไปแล้วนะ
เข้าใจแล้ว
เออมันต้องเป็นอันขวานะเอาแหละ
โอ้ ย
เอ็นเจตามมาเร็วอันขวา
แล้วแล้วมันไม่มีวิธีสังเกตจริงๆเหรอ
เออเหมือนจะไม่มีนะลองเอาไฟฉายส่องดูสิไปจะไปจะ
ไฟฉายช่วยอะไรไหมเนี่ย
ไม่ช่วยอะไรเลยอะเอาเป็นว่าเธอกับฉันเรามาเดากันดีกว่าว่าอันไหนน่ะ
ฉันว่าตรงกลาง
ฉันว่าอันซ้าย
เออกลางไม่ใจ
อันซ้ายต่างหากล่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยถูกด้วยเอ็นเจตามมาเร็วตามมาเร็ว
เออเออฉันโดนเผาไหม
เป็นอันขวาแล้วก็อันซ้ายเอ็นเจมาเร็วมาเร็ว
ขวาแล้วก็ซ้าย
แบบนั้นแหละเอาละอันต่อไป
ตรงกลางแล้วไหมเนี่ย
เออ ก็อาจจะใช่นะ
ไหนลงไปสิไหนลองเดินไปสิ
งั้นฉันว่าอันขวาแล้วกัน
นายเดินเลย
เฮ้ยเธอไม่ไปก่อนล่ะ
เฮ้ยไม่ว่ายังไงมันก็เหมือนกันนะถ้าเกิดมันไม่ใช่อ่ะ
งั้นฉันไปอันกลางชึบเออ
โอเคขวาหรือซ้ายแล้วเนี่ย
<laughs> เธอเลือกเลยเอ็นเจ
เอ อมันคืออันขวา
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าอันขวา
เฮ้ยแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะไม่มีจุดสังเกตแบบนี้ให้เราตายไปเรื่อยๆอ่ะ
ไม่ชึบ เออก็แล้วแต่ดวงนะนะสรุปว่าเป็นขวาซ้ายขวานะเอ็นเจตามเร็วเอาแหละเหลือแค่สองอันเท่านั้น
เฮ้ยซ้ายหรือเปล่าอ่ะ
กลางแล้วแหละอย่างเงี้ยฉันว่านี่เป็นไงล่ะ
เออสุดยอดเลย
ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยอืม
อื มมันเดินไกลอยู่นะขวาซ้ายขวากลางแล้วเนี่ยไม่สามารถจะกระโดดข้ามไปได้ด้วยแฮะ
เอาแหละกระโดดไปพร้อมกันเลยไหมเธอจะไปอันไหน
เนื้อฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะอันอันนี้เขาบอกอันนี้อ่ะชิกกี้โอ้ยขอบคุณนะ
โอ้โหแม่สาวสีผมสีชมพูบอกว่าอันขวาสินะ
ใช่แล้ว
เอ้ยขอบใจมากขอบใจมาก
โอ้พวกเราใกล้ออกไปข้างนอกได้แล้วอีกนี่แค่นิดเดียวเท่านั้นอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเด็กๆที่ไปเร็ว
เขาบอกว่าอีกแค่นิดเดียวเอ็นเจ
มาแล้ว เข้าใจแล้วตรงนี้เหมือนอะไรก็ไม่รู้อะชิกกี้เหมือนชีสหรืออะไรสักอย่างเลยอ่ะ
แล้วเราเหยียบได้ไหมอะ ลองเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไหลไหลมันไหลเฮ้ย
เหมือนจะเป็นน้ำมันนะเอ็นเจ เอ้ย
ฉันโดนทอดอีกแล้ว
เฮ้ยระวังหน่อยสิเอ็นเจ
ฉันไหลตามนายมาติดๆเลยเดี๋ยว
โอ้ยน้ำมันมันลื่นเราไม่สามารถหยุดเดินได้เลยนะเราจะต้องกระโดดข้ามไอ้สีเขียวๆเนี่ยไปเรื่อยๆชึบ
ฮึบเอ้ย
เฮ้ยโอเค
ฮึบเอ้
เอ็นเจตามมาเร็ว
ย เฮ้ยฉันตามมาแล้วอุ้ยฮึบ เฮ้ยเฮ้ยฉันจะไม่โดนโทษฉันจะไม่เฮ้ยแล้วที่นี่ที่ไหนอ่ะชิกกี้มันไปได้เหรอ
เหมือนว่าห้องเนี่ยจะเป็นห้องคัพเค้กนะ
ว้าวดูก็รู้ว่าต้องกระโดดขึ้นไปบนคัพเค้กอ่ะ
เออไอ้สีเขียวๆนี่มัน toxic นี่นะ
ก็ใช่เดอะสิ
พวกสาร radiation ไม่ปลอดภัยห้ามโดนนะชึบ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 
อึ๊บ อ่า
เปิดประตูไปต่อ
วู้ฮู้
โอ้ยมาถึงห้องไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยมีหัวคนด้วยอ่ะ
โอ้เออชิกกี้เหมือนนี่จะเป็นชิ้นส่วนของคนที่ถูกทำเป็นโดนัทหรือเปล่านะ
โอ้นั่นสินะเป็นห้องแยกชิ้นส่วนด้วยอ่ะโอ้ยระวังนะเอ็นเจไปกันเลย
โอ้ ย อ้า
ห้ามโดนชิ้นส่วนที่โดนแยกแล้วนะ
ไม่ทันแล้วล่ะ
ชึบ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 โอ้ยจริงด้วยอ่ะเอ็นเจชิ้นส่วนที่ถูกแยกอ่ะพอผ่านมาปุ๊บจะกลายเป็นโดนัทกลมๆตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยอย่างนี้นี่เองอ่ะ
เอาล่ะรีบตามมาเร็วห้ามโดนชิ้นส่วนนะ
เฮ้ยแล้วสีแดงนี่คืออะไร
โถ่เจอย่าล่วงลงไปข้างล่างสิ
ฉันโลกเกินไป ฮึบกระโดด
เอาล่ะเอ็นเจรีบมาเร็วเพราะฉันไม่อยากเข้าไปในกองไฟคนเดียวนะ
กระโดด กระโดด เฮ้ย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 ชิคกี้เฮ้ยฉันไม่อยากไปเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนในกองไฟจะปลอดภัยนะ
โอ้ โอ้ยก็ยังชั่ว
เอ๋เฮ้ยเราอยู่ในเตาอบ
โอ้ยตอนนี้พวกเราอยู่ในเตาอบรีบออกจากที่นี่ก่อนที่จะไหม้เกรียมกันเร็วข้างหน้านี่มีขนมปังเต็มไปหมดเลยมันร้อนมากเลยนะห้ามโดน
เฮ้ยเฮ้ยระวังนะขนมปังที่ฮอตฮอตเหมือนจะโดนไม่ได้หรือเปล่าเออทุกอันเลย
ห้าม ไอเอ็นเจโอ้โหถ้าหิวก็อย่าเพิ่งกินตอนมันร้อนขนาดนั้นเซ่
ก็มันน่ากินนี่นะเอาแล้วรอบนี้ฉันจะไม่ไม่หันไปมองแล้วด้วยขนมปกขนมปังอะไรอะฉันไม่อยากกินหรอก
มันร้อนเกินไปถ้าเราโดนเราตายทันทีเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วชิกกี้เร็ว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 
เฮ้ยจุ๊บเออ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเราใกล้ออกจากที่นี่ได้แล้ว
โอ้ยระวังเด็กๆข้างหน้ามีลาวา
เฮ้ยลาวา
เฮ้ยลาวาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยมาแล้วชิกกี้เราใกล้จะได้ออกไปแล้วอ่ะบอกแล้วไงอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ข้างในเตาเผา
อ้า
เฮ้ยเอ็นเจกระโดดลงลาวาทำไมเล่า
เออกำลังจะบอกว่าบอกแล้วว่าอย่ามาซื้อร้านอาหารที่ไม่น่าไว้ใจ
เฮ้ยใครเขาใช้ลาวาในการปิ้งขนมปังกันล่ะเนี่ย
ฮึ โอ้ยเขาเรียกหินร้อนต่างหากเรา
อ๋อใช้หินร้อนอย่างนั้นเหรอ แต่เอามนุษย์มาทำเป็นขนมปังเนี่ยไม่น่าเลยนะ
เออ เออนั่นน่ะสิ
เฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
โอ้ยข้างหน้านี่ก็เป็นหินลาวาเหมือนกันระวังตัวด้วย
อุ้ยร้อนเลย
เขาเพิ่งบอกว่าเป็นหินลาวาอย่างนั้นเลยเอ็นเจ
แม่ก็มันดูไม่ร้อนขนาดนั้นแต่มันก็ร้อนนะ
เฮ้ยกระโดดซิกแซกไปนะกระโดดซิกแซกชึบ
ซิกแซก
ชึบชึบโอ้ยที่ยืนน้อยชะมัดระวังด้วย
ซิก แซก ชึบซิกแซกซิกแซกไป ยังซิกแซกอยู่ซิกแซกซิกแซกโฮ่
แจ๋วเลยเฮ้ยออกจากเตาเผากันแล้วเฮ้ยชึบ
โฮ่ เอาละ
โอ้เหมือนจะออกมาข้างนอกแล้วนะ
เฮ้ยอย่างนี้พวกเราก็รอดแล้วนะสิ
อ๋อตอนนี้พวกเราออกมาที่ห้องเบเกอรี่แล้วเย้แต่ว่าเรายังออกไปจากร้านนี้ไม่ได้ห้ามตายเด็ดขาดนะ
เฮ้ยหมายความว่ายังไงอะ
ก็หมายความว่าคุณลุงคนทำขนมปังน่ะยังอยู่ในนี้ยังอยู่ไงล่ะ
อ๋อ เอาล่ะฉันว่าใกล้จะถึงทางออกแล้วล่ะ
เอ๊ะอันนี้น่าจะเป็นห้องแป้งนะ
สงสัยต้องวิ่งซิกแซกไปเรื่อยๆซิกแซกซิกแซกห้ามโดน
เหวยระวังนะ
ห้ามโดนซิกแซกซิกแซกโอ้ยฉันน่ะเก่งวิ่งซิกแซกที่สุดเลย
เหวยเหมือนจะเป็นกับดักที่คุณลุงนักทำขนมปังน่ะทำไว้นะสิ
โอ้ถึงว่า
เอาละไหนถึงไหนแล้ว
ใกล้จะถึงทางออกแล้วชิกกี้
โอ้คุณลุงโดนัทเขาบอกให้เดินบน candy พวกนี้เพื่อข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ
โอ้เข้าใจแล้วเจ้าซอสสตรอเบอรี่ข้างล่างเนี่ยดูอันตรายชะมัดเลยอะ
เอ้ย
เออมองไม่เห็น้
เอ้ยโอ ยซอสสตรอเบอรี่ร้อนสินะ
ใจแล้ว
เฮ้ยมัน burn สุดๆไปเลยมันจะไหม้ตัวเรานะรีบๆเดินมาเร็วเอ็นเจ
รอฉันด้วยเฮ้ยฉันกำลังพยายามไปอยู
ไหนเธอบอกว่าเก่งในเรื่องการเดินซิกแซกไงอะ
่ เดินซิกแซกแต่ว่ามันมองไม่เห็นนะทำไมทำยังไงอ่ะ
ค่อยๆซิกแซกมาเร็วเข้าเร็วเข้า
จืบจืบ จืบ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 เฮ้ยโอ้ยมาแล้วชิกกี้
โอเคไปกันต่อเฮ้ยชึบนี่ทางออกหรือเปล่านะฮึบ
เฮ้ยนั่นไงรถทางออก
เฮ้ยใกล้จะถึงอิสรภาพแล้วเฮ้ยเอ้ยชึบเอ้
อุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย
ย
เฮ้ยอุ้ยไฟติดตูดเลยอ่ะ
โอ้ยเจ้าพวกนี้มันเป็นเลเซอร์กันไม่ให้คนออกนะเอ็นเจระวังด้วย
ฮึบฮ่าฮ่าชิกกี
เฮ้ยชึบ้เฮ้ยชึบรอฉันแป๊บนึงนะฮึบฮึบฮึบโอเคถึงรถขนส่งแล้วอีกนิดเดียวเราจะออกไปข้างนอกได้แล้วเอ็นเจ
ฮึบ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 เอ้ยเราขึ้นไปยังไงอ่ะ
เฮ้ยชึบ ปีนหลังคาขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยเออ
เฮ้ยเฮ้ยเท่านี้เราก็ออกไปข้างนอกได้แล้วหรือเปล่าอะ ไปเร็วไปเร็ว
เราหนีแล้วเลยเราผ่านลงมาได้แล้วเออ
เฮ้ยเราหนีออกมาจากร้านเบเกอรี่ได้แล้วเฮ้ยชึบเอ้ย
วู้ฮู้
เย้เหมือนจะผ่านแล้วเอ็นเจ
สุดยอดพวกเรารอดออกมาจนได้
โอ้ยินดีด้วยนะในที่สุดพวกเธอก็หนีรอดออกมาจากร้านเบเกอรี่นรกนั้นได้แล้วโดยที่ไม่โดนแปลงร่างเป็นโดนัทแบบฉันนะ
โอ้ยพวกเรายังดีนะเนี่ยเอ้ยจะไม่อยากกลายเป็นโดนัทแบบนั้นไม่อยากไปอยู่ตรงกลางอ่ะ
เอ้ยค่อยยังชั่วนึกว่าจะกลายเป็นโดนัทซะแล้วสิ
โอ
และในวันนี้พวกเราก็สามารถผ่านร้านขนมปังสุดโหดมาได้แล้ว
้ ใช่แล้วไม่ได้กลายเป็นโดนัทแล้ว
แจ๋วเลยอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะน้องๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมสี่โมงเย็นนะครับ
วู้ฮู้ กดไลค์เยอะๆเลยนะ ไปละบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายยูฮู
บ๊ายบาย